สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศเย็น อยากกินอะไรร้อนๆเนาะ วันนี้จะมาตัดคะน้า จะพามาตัดคะน้าค่ะ นี่คะน้า จะเป็นแขนง แขนงเล็กๆ จะทำก๋วยเตี๋ยวกินเนาะ เดี๋ยวมาตัดกันจ้า เดี๋ยวตัดเอาผักบุ้งอีกนิดนึง ไปเสริมกัน ไปทำก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน โหระพาสักสองยอด <laughs> มีแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวตัดแล้วมันจะแตกออก โหระพาหอมๆ ต้นหอมสักสองต้น สองต้น สองต้น ไปซอยใส่ก๋วยเตี๋ยวจ้า ดอกอะไรเนี่ย สวยจังเลย ต้นมันสวยมาก ตอนมันเป็นเบี้ยเล็กๆ ต้นเนี้ยถอนทิ้งเยอะมาก ลูกนี้ไม่ถอนทิ้งดีกว่า สวยๆ น่ารักเชียว
เอาน้ำเปล่าใส่กระทะแล้วเอาตั้งไฟเลยค่ะ จุดไฟ บุ้ม ติดละ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเนื้อสัตว์ คะน้า ผักบุ้ง ต้มน้ำจนเดือด แล้วนี่แกะออกมาแล้วนี่ ในซองมีครบทุกอย่างเลย มีเครื่องปรุงด้วย มีเส้นสด แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะ เราจะใส่สองซองนี้ลงไปเป็นซอส แล้วก็ผงสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนาะ ตัดลงไปเลย ตัดเทลงไปนะคะ ตัดเทลงไป ซอส ตามด้วยผง มันจะทำให้รสเข้มข้นขึ้นนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ The boat noodle soup ปล่อยให้เดือดสักนิดแล้วก็หาของมาคน หาทัพพี หาตะหลิวมาคน คน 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 ใส่เนื้อสัตว์ลงไป แล้วแต่คนทานค่ะ จะใส่เนื้ออะไรก็ได้ คน แล้วก็ปล่อยให้เดือด ปล่อยให้น้ำเดือด รอจนกว่าเนื้อจะสุกนะจ๊ะ โอ้ย คือนานเดือดแท้น้อ หิวข้าวละเด้อ ไฟก็คือแฮงอยู่ เดือดช้าแท้ เสร็จแล้วใส่ผักลงไปเลย พออิ่มบ่ บ่พอ ใส่เพิ่มอีก บ่นน่ะ <laughs> นางสวยมักกินผักเด้อ <laughs> เป็นคนชอบกินผักนะคะ ใส่ให้เบิดเลย แล้วก็รอให้น้ำเดือด ใส่พร้อมกันเยอะไม่ได้ เพราะมันเต็ม ทีนี้จะใส่เส้นแล้วเด้อทีเนี่ย นี่ใส่เส้น นี่เส้นของเรา เราก็ต้ม ให้ปิ้งให้น้ำเดือดอีกต่อไป รออีกต่อไป รอจนกว่าเส้นจะสุกนะคะ ผักมันสุกแล้วนะ รอให้เส้นสุกแป๊บหนึ่ง ทำไปก็กลืนน้ำลายไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุกยังเนี่ย สุกยัง จักหน่อยก่อนว่าซั่น เออ อ่ะ เดือดแล้วนี่ เดือดละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว Nearly there, nearly there. Oh my God. So hungry. ไอ้ ทันได้แล้วอีกติ โอ้ย เดี๋ยวหาถ้วยหากะละมังก่อนเด้อ หาถ้วยหาชามหากะละมังมาใส่เลยจ้า ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้ นี่กะละมังน้องสวย เทใส่เลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย ลืมจี่พริก เดี๋ยวจี่บักพริกก่อนเด้อ เดี๋ยวย่างพริกก่อนนะคะ มันจะได้เข้ากันเนาะ มันสิได้แซ่บ กลับไปกลับมา พลิกไปพลิกมา ฉุนทั้งบ้านค่ะ <laughs> ฉุนทั้งบ้าน พุ่นน่ะ เนี่ย เสร็จแล้ว เนี่ย ขอตัวไปทานก่อนนะคะ